ก็เรา
พ่อว่าอะไรเมื่อกี้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ
เอา
<chuckles>
วันนี้เราก็จะมา
Action เหรอคะ
อย่าเดินไปเดินมาเด้อช่างดำเด้อเอฟ
สัมภาษณ์ไทยบ้านนอก
ซี จะ
โอ
นะครับ
ตาลายเด้อ
้
โดย จิมมี่เรื่องจริงนะครับ
อะ เอาขอโทษพ่อ
ไม่หยังล่ะ
อ่านะครับ
ขอโทษ อ่ะเรามาฟังจากปากไทยบ้านนอกกันนะคะ
ไม่ได้ฟาดใครนะอันนี้นะ
อืม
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 อ่ะ ฟาดไม่ฟาดไม่รู้แหละใครเป็นคน
ครับสวัสดีครับพี่น้องเอฟ ซีที่เคารพรักทุกท่านช่องจิมมี่เรื่องจริงเนาะ
อืม
อือหือ
อืม
แล้วก็ ทางที่เฟื่องบุญชู Channel
ค่ะ
หมวดฟื้นเดอร์ป้าคำใสกกอกไทยบ้านนอกเด้อครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมพอดีผมนั่งอยู่เพื่อนบอกว่าให้ให้เว่าให้ฟังเนี่ย
ค่ะ
มันคาใจ
ค่ะ
คือ คือเขาก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรไปปกติเนาะ
เดี๋ยว
แล้วก็อันช่องนั้นก็ มาถ่ายคลิปช่องนี้ก็มาถ่ายคลิปความคืบหน้าของบ้านลุงพันธ์นะนะ นะครับ
ค่ะ
เฮากับบ่จักรายละเอียดก็ตามที่เห็น
ค่ะ
ทีนี้มี เอฟ ซี นะครับ <coughs> เพิ่นชื่อว่าคุณต้นอ้อนะครับ
ค่ะ
เพิ่นเห็นในคลิปนะเพิ่นเห็นในคลิปว่าเห็นโครงเห็นอันนี้ผันยังไม่มีการก่อสร้างอะไรเพิ่มเติมไปจากเทื่อนะ
ค่ะ
นะครับ ผมก็เลยว่าเออเราก็รอจังหวะเวลาเนาะแต่ทางเอื้อยเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นแค่ในคลิปหรอก เพิ่นก็เลย สั่งของมาให้เลยนะ
อืม
เราก็ไม่รู้เราก็
โอ้โห มีโถส้วมเรียบร้อยนะคะ
ไม่คาดคิดอะนะว่ามาได้แบบไหน
ค่ะ
แล้วหลังจากที่เพิ่นสั่ง
อืม
อะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับ นะครับสั่งของสั่งอะไรแล้ววันนี้ร้านเพิ่นจะมาส่ง ร้านเพิ่นจะมาส่งของนะเพิ่นจ่ายเงินอะไรเรียบร้อยร้านจะมาส่ง
อืม
นะครับซึ่งเอ่อเบอร์ไอ้ไลน์ของไทยบ้านนอกเด้อกับโทรศัพท์ก็ผมก็เคยแจ้งพี่น้อง เอฟ ซี ไปเนาะ
อืม
เพิ่นก็โทรมาแจ้งว่าจะมีรถ เอ่อจากร้านวัสดุมาส่งของเด้อ
โอ้
ผมก็เอาส่งของอะไรนะเพราะว่าผมไม่ได้สั่งเนาะ ก็เห็นโครงบ้านโครงหลังคาแต่ว่ายังไม่ได้ก่อสร้างเพิ่มเติมเพิ่นเลยสั่งมาให้
ของงง
<coughs> ให้มาสร้างเพิ่มเติมนะ
งงงง
ก็เลยแบบว่าไม่
บ้านนอกถึงกับงง
มาได้อย่างไรแล้วก็ไม่คาดคิดนะครับว่า เพิ่นสั่งมาให้นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับคุณต้นอ้อนะครับที่เพิ่นอยู่ที่กรุงเทพ นะครับเพิ่น มีน้ำจิตน้ำใจก็คืออยากให้ได้ที่พักอาศัยอยู่
ค่ะ
นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ขออำนวยพรให้คุณต้นอ้อนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะในทุกๆช่องนั่นแหละ นะครับรวมถึงพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีความสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยตลอดไปนะครับ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ทุกทุกท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงครับผม ก็ สาธุสาธุครับประมาณนี้ครับผมก็ดีอกดีใจเนาะ นะครับเห็นรถเพื่อนมาเพราะว่าเราก็ไม่ได้สั่งแต่พอดีทางพี่อาชัยก็พี่อาชัยเพิ่นก็บอกอยู่ว่าจะมีทางท่านผู้ใหญ่ใจดีเด้อเพิ่นจะ ไอ สั่งวัสดุมาให้ นะครับ เราก็เลยไม่ได้ประสานกันเพราะว่าผมไม่ทราบล่วงหน้ามาก่อนว่าทาง คุณต้นอ้อเพิ่นจะสั่งของมาให้นะ นะครับ เพิ่นก็มาแบบ
จู่โจม
เออแบบแบบมัน เซอร์ไพรส์แบบไม่คาดคิดแบบ
เซอร์ไพรส์ไหล เซอร์ไพรส์ใหญ่เลย
อันนั้นเลยนะ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
นะครับเพราะว่า เพิ่นสั่งร้าน เอาของตามที่เพิ่นเพิ่นคิดไว้ละว่า เพราะว่าผมเคยบอกผมไอ้ผู้นั้นมาถามผู้นี้มาถามว่าเอาแบบไหนผมก็บอกว่าทำแบบหมวดพื้นเดอร์นะก็จะก่ออิฐอะไรประมาณนี้นะครับ
อันนี้ของของลุงพันธุ์หมดเลยบ่เนี่ย
ก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นของทาง
ของลุงพันธุ์หมด
อืม
ของบินของทางคุณป้าอยู่ที่เพิ่นลงไว้ตรงนี้เพราะว่ามารถตรงกันเดียวกัน
แล้วช่าง
<coughs> ครับผม
ทำเองบ่
ก็ ในเบื้องต้นก็นี่แหละก็พี่น้องเรานี่แหละแต่ว่าผมก็จะเรียนรู้ไปว่าก่ออิฐบล็อกแบบไหนจังไรค่อยๆทำไป แล้วก็มันติดขัดตรงไหนเกี่ยวกับช่องการเชื่อมการออกอะไรเราทำไม่ได้ก็ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องเรา
ขอบคุณครับ
ก็ในส่วนนี่ก็จะมีนี่ละพี่น้องเรานี่ละแต่ว่าก่ออิฐบล็อกอะไรต่างๆ นี่ก็จะ ค่อยๆทำไปนะครับ
โอเค
ก็ประมาณนั้น
อื
ชัดเจนนะครับ
ม
ก็ดีใจเนาะดีใจ
ชัดเจนกับไทยบ้านนอกนะคะ
ครับ
กับลุง
ครับ
สุด
พันธุ์
ก็ต้อง
ความในใจ
เซอร์ไพรส์ใหญ่
ขอบพระคุณพี่น้อง
ของไทยบ้านนอกนะ
นะคะ
ยู
คะ
ช่วยกัน
ทูบเบอร์ทุก
ได้มา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอี
คนทุกท่านด้วยนะครับ
ครับผม
พ่อ
งงๆ
ที่เพิ่น
นะคะ
เห็น
โอ
มี
อีพ่อแล้วก็ว่า
้
น้ำจิตน้ำใจนะ
ไม่คิดไม่ฝันเลยเนาะ
ช่วย
เซอร์ไพรส์ใหญ่นะคะ
ครับผม
ช่วยนะ
ลุมลุม
คือพอได้ทราบจากทางพี่อา
ลุ่มเลยบ่
ลุมช่วย
ชัยเนาะว่าจะมีพี่น้อง
ลุ่มช่วยนะ
ไทยบ้านนอกเด้อ
เพิ่นอยู่แต่ว่า ในระหว่างนี้ยังไม่มีการดำเนินการนะเพราะว่ายังไม่ได้
เออ เดี๋ยวเราไปดูเมนูที่ ครัวกลางนะสิ
เข้าที่เข้าทาง
ครับผม
แต่ว่าในส่วนของทางคุณต้นอ้อนี่เพิ่นก็เห็นในคลิป
ครับ
เห็นในคลิปผู้นั้นมาถ่ายผู้นี้มาถ่ายเนาะ
อือฮึ
อืม
ค่ะ
แล้วเพิ่นก็ได้สั่งของสั่งของเสร็จเรียบร้อยอะไรต่างๆ เพิ่นก็แจ้งมา
ค่ะ
รถเพิ่นออกมาแล้วมาส่งของให้นะ
ครับ
นะครับ ก็เพิ่นเห็นในคลิปมันยังไม่มีการก่อสร้างอะไรต่างๆ
อืม
อืมก็เลยยื่นมือเข้ามาช่วย
นะครับ ก็ อ่าก็ประมาณนั้น
อ่า
เราก็ของมาแล้วเนาะอะไรต่างๆเพิ่นก็จ่ายเงินอะไรเรียบร้อยล่ะ
อืม
ก็ต้องน้อมรับตามที่เพิ่นได้ให้ความเมตตากับเรานะ
อิฐนี่เป็นของลุงพันธุ์หมดเลยเหรอ
ครับผมอันนี้แปดร้อยก้อน
โอ้
โอ้ดีใจด้วย
ก็มีทราย
จากไหนนะคะของคุณพันธุ์มาของคุณต้นอ้อเหรอ
<coughs> ครับคุณต้นอ้ออยู่กรุงเทพครับ
อ๋อคนละต้นอ้อเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> พี่เจนก็นึกว่า
ก็
อื
ขอบคุณเพื่อนหลายๆที่เพื่อนได้
พี่เจนนึกว่า น้องน้องต้นอ้อ
นี่นะคะ
มีน้ำจิตน้ำใจนะครับ
หมอลำ ไม่ใช่เนาะ
ดีใจกับไทยบ้านนอกด้วยนะคะ
อ่า
มีด้วย
โอ้โห
ได้รับสิ่ง
นะคะ
อย่าอย่าร้องพี่ดีใจด้วย
ดีๆนะคะ
ครับผมก็ดีอกดีใจอยู่ผมก็ดีผมก็
อืม ครับ
เอ่อ ก็ได้ยินทางพี่อาชัยเพิ่นพูดคุยนำอยู่
อึ้งทำอะไรไม่เป็นเลย
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ดำเนินการเนาะ
เนาะ ครับ
แต่นี่เพิ่นเห็นในคลิปนี่นะยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่นก็เลย
อืมค่ะ
เอามา มาเลยนะแล้วเพิ่นก็ไม่ได้ติดต่อผมเป็นการล่วงหน้านะ
ครับผม
เพิ่นก็ได้
สั่งมาให้เลยใช่ไหมคะไม่ได้นัดหมายโอ
ครับผม ครับผม
้ ตื่นเต้นแทนเลยได้ยิน
ก็ แบบว่า เอ่อไม่ไม่คาดไม่คาดคิดหรอกผมก็ดีมาได้แบบไหนอะนะ
ค่ะ
เพิ่นก็เห็นในคลิปมานะ
อืม
เพิ่นเห็นในคลิปในอะไรต่างๆเพิ่นก็
ว่าบ้านลุงพันธุ์ยังไม่เสร็จเลยแบบนี้ใช่ไหม
ครับผมก็คงประมาณนั้นแหละ
นี่นะคะ
เออ
ดีใจกับไทยบ้านนอกเด้อนะคะ ที่มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะมอบของให้นะคะ
ก็บางทีเนาะมัน เพิ่นอาจจะ
ก็มีถังนะคะ มีอิฐบล็อกเนาะ
มีน้ำจิตน้ำใจเนาะบางทีก็
อืม
เออคือความรู้สึกที่
ไหนพ่อพื้นต่อไปหน่อย
อยากให้อยากช่วยเหลือประมาณนี้เนี่ย
ถอยหน่อย
ค่ะ
มันก็แล้วแต่บุคคลไปเนาะ
เอา ยายสิไปทางนี้ทางนี้เห็นทรายพ่อ
เราก็ต้องขอบพระคุณเพื่อนที่เพื่อนมี
ไม่อยากจะเอารองเท้าตบทราย
น้ำจิตน้ำใจ
<laughs> พ่อพ่อนี่พ่อไปมุกน้ำในเด้อใคร
ถือว่าเป็นบุญ เป็นบุญของลุงพันธุ์
ครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณครับ
จะไปลงกกอก ฮะ
ผมจะคิดว่าแนวใดนะ
จะได้ไปจ้ะ
แล้วเธอก็ถามบอกว่าจะสั่งอะไรบ้างให้สั่งอะไรให้บ้างอย่างนี้ถึงจะได้สั่งถูก
เพิ่น ไม่ไม่ไม่ได้จะพูดอะไร
อันนี้หน้าต่างครบประตูครบ
ครับผม
อืมคือสั่งมา
ครับ
โอ้โ
ให้เลยเหรอ
อืมครับผม
หสั่งมาให้เลยนะฮะ
โอ้ดีจังเลย
เอฟ ซี
นึกว่า
ยอดสุดยอดนะฮะ
เห็นแค่นี้ใช่ไหมมีหลังคาแล้วทีนี้ขาดเหลืออะไรก็คงจะคำนวณเอาแหละเนาะ
ต่างประต่างหน้าต่างประตู แล้วก็อิฐ
ครับผมเพิ่
ว่าภายใน
ด้วยใช่ไหมคะพ่อฟื้น
นก็คง
บ้านจะใช้อะไรบ้าง
อิฐด้วยใช่ไหม
ครับเพราะ
ทั้งหมด
บิดด้วยทั้งหมดเลย
ว่าก่อนนั้นนะผมผมได้พูดว่าผมจะทำแบบหมดพื้น
อ่าก็จะมี
อ๋อ
เพราะว่าจะก่ออิฐบล็อกอะไรประมาณนี้นะ
ก็จะมีหนึ่งถังเอียงเขาเรียกถังอะไรเนี่ย
แซกค่ะ
ถังแซก
ทีนี้ท่านได้ยินก็เลยบอกเอา
นี่ก็อิฐบล็อกอีกแปดร้อยก้อน
แซกแล้วก็อิฐแปดร้อยก้อนใช
ประมาณนี้
่
ทรายอีกสี่กิโล
ฮะ
ห้วยห้วยสี่อะไรสี่คิวบ่
<laughs>
อ่าทรายสี่คิว
มีเล่นมุกนะ
อ่าแล้วก็
แต่ว่าถามทางพี่เนี่ย
ปูนเสือ
ปูนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ในส่วน
มา สิบกระสอบ
คือในส่วนพื้น
อ่ายังมีอีก
ยังมีอีกเหรอคะ
ยังมีอีก
ไป
อ่า
เดี๋ยวไปเช็คของกับพ่อฟื้นก่อนนะคะ
ยังมีอีก
คือมันไม่ได้มีเงินอยู่ในกระเป๋า
อ่าอันนี้ก็หน้าต่างนะครับหน้าต่าง
อืมมีหน้าต่าง
นี่หน้าต่างอีกสามบาน
หน้าต่างอีกสามบาน
ประตูอีก
อืม
สามบาน
ประตูวงกบเนาะ
อ่า
โอ้
ก็มีเท่านี้
ค่ะ
เดี๋ยวขาดเหลืออะไรจะตามมาทีหลัง
อื
ไทยบ้านนอกไม่ต้องไปทำอะไร
ม
รอนั่งอยู่บ้านเฉย
ได้นะ
ถึงจิตใจของเพื่อน
ๆอ่า
ที่เพื่อนมอบให้กับเราเนาะ
อ่านี่ก็
เป็นความรู้สึกที่
คลิปนี้ก็เป็นความรู้สึกนะครับของไทยบ้านนอกเด้อนะครับแปดนาทีพอดีนะครับ
มอบให้
ก็ขอลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ